ข้างหลังผมนี่เหมือนแก๊งมาเฟียเลย ครับเดินมาแบบใส่ชุดสูทแว่นดำอะไรเงี้ย อันนี้คืออะไรอันนี้
อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ
เน็ตไอดอลหรือเปล่า
เด็กเอ็นอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้งไม่รู้
อ๋อเนี่ยขึ้นขึ้นไปข้างบนนี่เหรอพวกงานเข้าอ่ะลืมกระเป๋าตังค์ที่ห้องเฮ้ยลืมตังค์ที่ห้อง
จริงเหรอ
ทำไงดีวะเราไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรสุดท้ายไม่มีตังค์จ่ายคืนนี้นะครับผมอยู่ที่โตเกียวนะเพื่อนผมเขาพามาที่ย่านอะไรนะ
อาเมโยโกะ
อาเมโยโกะ
ใช่
เป็นย่านที่แบบว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวเดินหาซื้อของกินอะไรเงี้ย
ใช่ยะ
ช้อปปิ้ง
กลางคืนอะไรส่วนมากจะเป็นของกินมากกว่า
เออ ของกินมากกว่านะตอนกลางคืนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ นี่อะไรไม่รู้นะทุกคนนะ นี่ก็ชวนเราอะไรเนื้อย่างเหรอ
แต่เขาเนื้อย่าง
อ๋อดูบรรยากาศดิดูดิทุกคนนี่มีรองเท้าด้วยอันนี้ของแท้ปะเนี่ย
ยากินิคุเนื้อย่าง ใช่ใช่ของแท้
ของแท้เหรอ
ใช่
ลองดูป่ะ
อันนั้นเท่าไหร่สองพัน
นี่
สองพันบาทเหรอ
อันนี้ของแท้ปะเนี่ย
ก็แท้
คิดว่าแท้
คิดว่าแท้ ปกติของของเถื่อนที่ญี่ปุ่นไม่ไม่ไม่มีนะ
ไม่ค่อยมีเหรอ
เออถ้ายิ่งแบบโจ่งแจ้งอย่างเงี้ยถ้าถ้ายิ่งวางของปลอมนี่คือแบบ อาจจะโดนเก็บไปเลยอะไรเงี้ยื
อ ม
ใช่
ก็มีความเป็นไปได้ที่มันเป็นของแท้เนาะแต่สีเขียวนี่สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมผมก็ใส่สีเขียวอยู่แล้ว
ปกตินะถ้าย่านเนี่ยคือแบบว่า จะได้ยินแบบเสียงนักนักท่องเที่ยวชาวไทยมาร้านแถวนี้ตลอดทุกครั้งที่มาแถวเนี้ย
อืม คู่เนี่ยเราดูที่เซ็นทรัลก่อนจะมาเนี่ยพอที่จะซื้อใช่ไหมล่ะ สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เอง
เกือบสองพัน
ถูกกว่านิดนึง บอกเขาว่าเนี่ยสี่สิบสามได้ปะ
สี่สิบสามเหรอ
เออนี่สี่สิบเอ็ด เดี๋ยวผมจะลองดูคู่นี้แล้วกันไซส์สี่สิบสาม
สี่สิบสามนะ
ใช่อันนี้สี่สิบเอ็ดเล็กไปผมใส่ไม่ได้
えっと、これ、あの、よんじゅうさんサイズ。
よんじゅうさん。
はい。
อืม
ฮะ
ソールドアウト。
あ、
売り切れ。
売り切れ。
ไม่มี
หมดแล้ว
มีแค่นั้น
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหน้าแล้วกันนี่ให้ดูบรรยากาศนะคือคึกคักพอสมควรนะเพื่อนบอกว่าจะมีที่คึกคักกว่านี้อีกนะอันนี้คือแบบ แค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่พักด้วยแหละนะ คือ feel เหมือนกับว่าเราอยู่ในซีรีส์หรืออะไรสักอย่างที่แบบว่าเราเคยดูในใน YouTube ในอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือเรามาอยู่ที่นั่นจริงๆอ่ะทุกคน เออมันก็รู้สึกอย่างนี้นี่เองเนาะ อันนี้เป็นร้านนวดเหรอบุ
อืม
เนี่ยร้านนวดเหรอนะอันนี้เขานวดจริงปะ
น่าน่าจะใช่ไม่รู้เราไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยเหมือนกันเหรอ
เออนวดแผนไทยด้วยป่ะเนี่ย
นี่สี่พันห้าใช่ไหมประมาณพันกว่าบาทนะพันสองพันสาม
ใช่มัน
เขาเขานวดจริงใช่ไหม
ก็น่าจะนวดจริงแหละมั้ง
น่าจะนวดจริงเนาะ
เออ
เนี่ยดูเห็นปะ การ์ตูนต่างๆเนี่ย
ร้านอย่างเงี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าปาจิงโกะ รู้จักไหมปาจิงโกะก็คือแบบการพนันอะแบบ
แปลว่า โอ้
ปาจิงโกะเวลาเล่นแบบใส่เหรียญแล้วก็แบบเออการพนันนั่นแหละ
อันนี้คืออะไรอันนี้
อันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ
เน็ตไอดอลหรือเปล่า
เด็กเอ็นอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้งไม่รู้
อ๋อเนี่ยขึ้นขึ้นไปข้างบนนี่เหรอนี่ทำไมเขาต้องเบลอหน้า
ลูกค้าไงมันแบบปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
อ๋อ อ๋อคือเบลอหน้าใช่ไหม
ใช่ปกป้องสิทธิ์นะ
คือพอมาที่เนี่ยเราหาของกินยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องของฮาลาลด้วยแหละ แต่ว่าเราจะเป็นร้านเคบับนะ ดู
จัดว่า
โอ้โห
Terima kasih. Where are you from? From Thailand.
Thailand
Thailand? Yes. สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคบับครับ เคบับไหมครับ
คิบับไหมครับโอ้โห
ฮะ Uh, where are you from? Sorry. Turkey. Ah, Turkey.
ตุรกี
Original kebab.
โอ้ อันนี้คือมาจากตุรกีทุกคนเมนูคือเยอะมากนะฮะทุกคนใช่ผมน่าจะเอาอันนี้นะชาวาร์มาเพราะว่าผมเคยกินตอนที่ผมอยู่ตุรกีอร่อยดีนะ อันนี้คือเข้ามาจากตุรกีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
Merhaba
Merhaba. ชาวาร์มา อ่า
chicken chicken
chicken chicken 一つ
เอ่อ
spicy
spicy but I don't want this one.
อ่า
No.
no no no
Okay.
no vegetable.
Okay. Senin adın ne?
Adım Harun.
Oh.
Senin adın ne?
Hafiz.
Hafiz.
Yeah.
で最後は İyi, sen nasılsın?
Nasılsın? เนี่ยเขาคุยตุรกีกับผมทุกคน
เออโคตรเอาอ่ะ
ทำเป็นเล่น อันนี้คือเนื้อใช่ไหม
เนื้อผสม
เนื้อผสม นี่ อันนี้คือตุรกีแท้นะ ผมลอง test ภาษาแล้วเมื่อกี้ ผมเป็นได้แค่นั้นแหละ นี่
Last one mix no veggie.
นี่ทุกคนดูนะที่ผมที่ผมอยู่นี่คือร้อนมากทุกคนนะ แต่ว่าผมผมอดทนอยู่ เพื่อจะถ่ายคลิปทุกคนดู โอ้
ไม่ไม่
นี่นะชาวาร์มา ไก่ ไม่ใส่ผัก chicken chicken โอเค อันนี้กี่บาทนี่
อันนี้ แปดร้อยเยนเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยเยน
ประมาณ เจ็ดร้อย โอ้ good good
อ๋อ
ไม่มีเหรอวะ
ไม่มี
จริงจังอ่ะ พวกงานเข้าอ่ะ ลืมกระเป๋าตังค์ที่ห้อง เฮ้ย ลืมตังค์ที่ห้อง
จริงเหรอ
ทำไงดีวะ
โอเคกูมีตังค์สดอยู่ประมาณห้าพันเยนสุดท้าย
พอไหม
พอพอพอ
โอเค โอเค งานเข้านิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราเข้าใจว่าเราเอากระเป๋าตังค์มาแล้ว แต่จริงๆแล้ว เราลืมไว้ที่ที่พักอะทุกคน ใช่ แต่ดีที่เพื่อนเขามีตังค์เงินสดอยู่ แต่ว่าเขามีแบบน้อยมากนะ แต่ว่า พอดีที่แบบมันพอดีเป๊ะไม่งั้นงานเข้าเลย
ไง
ไง เท่าไหร่ทั้งหมด
จะ สองสองพันสามร้อยเยน
ประมาณประมาณห้าหกร้อย
ไปประมาณห้าหกร้อย
ประมาณห้าหกร้อยนะ ก็ตกไปชิ้นละสองร้อยอ่ะ แต่ประเด็นก็คือเราลืมกระเป๋าตังค์ครับทุกคน แล้วเข้าใจว่ากระเป๋าตังค์เราเอามาใส่ในนี้แล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ได้เอามาฮะทุกคน ใช่ แต่แต่ดีที่เพื่อนเขามีเงินสดอยู่นิดหน่อยก็เลย
เงินสดแบบน้อย
เออยังยังพอที่แบบจ่ายได้ไม่งั้นไม่งั้นอายเลยนะ
ๆเออ
เราไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรสุดท้ายไม่มีตังค์จ่าย
โอ้เกือบแล้ว
ไปไปหาที่นั่งกินก่อน
ไม่มีนะ
ข้างหลังผมนี่เหมือนแก๊งมาเฟียเลย แบบเดินมาแบบใส่ชุดสูทแว่นดำอะไรเงี้ย
เราข้ามตรงไหนวะเมื่อกี้
ใช่
มีขนมโตเกียวไหมที่นี่
ดู
โอ้โห
บรรยากาศทุกคนดู
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
เออปุ๊เห็นจักรยานแบบนี้เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้คือเขาให้เช่าหรือว่าแต่คนมาจอดไว้
เอ่อคนมาจอดไว้
แล้วไม่หาย
ไม่หาย เพราะว่าเขาล็อกไงกูจักรยานก็จะมีแบบกุญแจล็อก
เนี่ย อ๋อเขาเขาล็อกเขาล็อกไว้ใช่ไหม
ใช่ล็อกไว้ล็อกไว้
อันนี้น่าจะเป็นสะพานลอยแต่ว่าแบบลงไปใต้ดินอ่ะ
ไม่ใช่สะพานละสะพานใต้ดิน
เออสะพานใต้ดิน
<laughs> ไม่ใช่สะพานมันคืออะไรวะ
ซับเวย์เหรอ
subway เออ
subway subway นี่ข้ามไปฝั่งนู้นไง ข้ามถนน
เอ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แล้วก็แท็กซี่
แท็กซี่โอ้แท็กซี่บ้านเขาสวยนะ
ใช่แต่
น่ารักดีไปข้ามถนน การข้ามถนนที่เนี่ยรู้สึกปลอดภัยมากเพราะว่าเขาจะมีสัญญาณไฟอยู่แบบชัดเจนมากนะ เออตอนเช้าอ่ะผมกับฟายิดเดินด้วยกันใช่ไหม ฟายิดข้ามใช่ไหมแล้วแบบผมข้ามไม่ทันไฟมันแดงก่อนอ่ะ ถ้าเป็นแถวบ้านเราอ่ะผมเนี่ยเร่งเร่งแล้ววิ่งหรือว่าอะไรสักอย่างนะแต่ที่นี่คือผมไม่กล้าเลยผมแบบหยุดเลย ไม่รู้อ่ะไม่รู้ทำไมแบบเพราะเรารู้สึกว่าวินัยเขาเขา ระบบเขาดีมากจนเราแบบไม่กล้าที่จะแบบ เร่งเร่งตัวเองงั้นผมสุดท้ายผมก็ยืนรอยืนรอให้ไฟเขียวอีกรอบนึงแล้วก็ค่อยข้าม เออ
นี่แหละ
เรากลับมาที่พักแล้ว
มาเอาเงิน
แต่ว่าเราไม่ขึ้นห้องนะเราจะนั่งกินที่ตรงนี้พอ อืม เป็นไงบ้างรีวิวหน่อยยิ
เผ็ดดีรู้สึกเครื่องแกงเอ้ยเครื่อง
โอเค
เครื่องเทศใช่เครื่องเทศของมันแรงอยู่นะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นบ้านเรามันจะเน้นซอส
ผัดซอส
อ่า
เออแต่นี่คือเป็นเครื่องเทศ
แต่นี่เขาเน้นเครื่องเทศ
อืมใช่ใช่
อืม Tak besar lah. Dia berdaging aja.
โอ้ จับโบ
Tak apa orang ulai.
อืม besar baru
Sedap sampai saya besar eh. Ni benda baru eh. Ichi ni sang. Bismillah.
โอ้รีวิวรีวิวแบบญี่ปุ่น
Hmm. Oishi.
โอ้
โอเค
อร่อยอร่อยภาษาญี่ปุ่นว่าไง
โออิชิ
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 โออิชิอ่ะ
Hmm.
โออิชิใช่ก็ก็เขาเขาเล่นคำไงแบบโออิชิว่าอร่อยอันนั้นแหละคือชื่อแบรนด์
จริงดิ ไม่โออิชิที่เป็นน้ำอ่ะ
ใช่
อ๋อแปลว่าแปลว่าอร่อย
ญี่ปุ่นก็แปลว่าอร่อยเลย เขาก็เล่นแบบตรงตรงตัวเลยว่าน้ำอร่อยก็
ความรู้ใหม่ไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็เชื่อว่าคนดูหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าเพราะ
หนึ่งแสนบาท
อาจจะคิดว่าเป็นแบบชื่อเล่นๆใช่ไหม
เออโออิชิอ่ะ
อืม
คือมันเขาให้เยอะมากอ่ะ สองร้อยกว่าบาทโดยประมาณนะแต่ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ
อืมใช่
เยอะมากเหมือนกินข้าวหนึ่งมื้อ
ใช่
เนื้อก็เยอะมากไก่เยอะมาก
แป้งแป้งนิดเดียว
สุดยอดสุดยอด คือมันอิ่มมากอ่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็หายน้ำเดี๋ยวขึ้นไปซื้อน้ำก่อน
ใช่
น้ำขายอยู่ที่ชั้นสอง นี่
ป้าผ้า
นี่โอ้นี่เป็นที่ซักผ้าเนาะ
ครับตู้กดน้ำเราก็จะใส่เหรียญ อันนี้เลยเหรียญได้เท่าไหร่ได้ใส่ได้ใส่ได้
อืม ร้อยยี่สิบนี่ประมาณกี่บาทนะ
ร้อยยี่สิบประมาณยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบ
นี่ร้อยเยนละ
อืมอ่า
แล้วก็มันจะขึ้นว่ากดได้ก็
กดไปเลย โอ้โหตกมา โอเคน้ำเย็นด้วย
น้ำเย็นด้วยใช่
โอเคประมาณนี้ฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ไม่ไหวแล้วเพราะว่าดึกมากแล้วเดี๋ยวเราจะไปนอนแล้ว ก็พรุ่งนี้ผมต้องตื่นแต่เช้าอีกไป ไม่บอกอีกแล้วกันว่าไปไหนแต่ว่ารอติดตามแล้วกันนะโอเคบ๊ายบายครับ